และตอนนี้สายของคุณสิพร้อมอยู่เป็นที่เรียบร้อยนะคุณสิปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับและคุณสิเนี่ย มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อสามปีที่ผ่านมานะครับคุณสิให้ชื่อเรื่องนี้ว่า รอรับบุญนะครับมาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณสิ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้คุณสิโทรมาจากแถวไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีนะครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้สัญญาณโทรศัพท์ผมเป็นกันเสียงเบามากเลยคุณสิได้เสียงผมชัดปะ
ได้ยินชัดค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นที่โทรศัพท์สิมากกว่า
อ๋อเหรอฮะอ่านะครับผมงั้นมาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับรอรับบุญที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยบ้านหลังที่ว่าเนี่ยเป็นบ้านเราเองหรือว่าบ้านใครครับ
ค่ะ เอ่อ เป็นบ้านที่เจ้าของกองผ้าป่าค่ะ เรียกว่าประธาน
อืม อืม
ตอนนั้นช่วงนั้นประมาณจะไปทำบุญปีใหม่กันค่ะ
ครับผม
ก็เลยตั้งกองผ้าป่าไป
อืม
ไปวันที่ยี่สิบเก้าขอเข้าเรื่องเลยนะคะ
อ่า
เอ้ยไปวันที่ไปเช้าวันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดเมื่อสามปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะเรื่องเป็นไงครับสิอ่าค่อยๆเล่านะไม่ต้องรีบนะ
ไป พอไปพอ โอเคค่ะ
อ่า
พอไปถึงที่นั่นก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
เราก็นอนเราก็นอนพักกัน
อืม
ตรงที่นอนอ่ะ คือบ้านหลังนั้นเขาจะเป็นคล้ายๆบ้านยกพื้นสูง แต่ว่าตีแต่ว่า ข้างล่างเขาไม่ได้กั้นห้องอะค่ะ
อืม
คือด้านหลังเขาจะเป็นห้องน้ำแต่เป็นห้องน้ำในตัว
ครับ
เยื้องจากห้องน้ำจะเป็นบันได
อืมฮึ
ส่วนที่เรานอนกันอะเขาที่ขบวนสิไปจะไปประมาณห้าหกคน
อืมฮึ
สิเวลาที่เขานอนนะคะเขาจะนอนหันเท้าชนกัน
อืม
แล้วเสียจะนอนอยู่ช่วงท้ายท้ายสุดก็คือฝั่งตรงข้ามกับห้องน้ำ
ครับ
ค่ะ พอ วันแรกคืนแรกที่ไปถึงก็ไม่มีอะไร
อืมฮึ
พอเช้ามาเราก็ไปทำบุญที่ที่วัดวัดหนึ่ง
อืม
ไปทำบุญแล้วก็เดินลงมาเขาจะเป็นถ้ำหรืออะไรสักอย่างนึงค่ะ
อือฮึ
พอเดินลงมาสิก็เลยเห็นตรงทางขึ้นนะคะเขาจะมีที่บูชาของมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สิก็เลย เอ่อ บูชาเขาเรียกอะไรลักยมค่ะมา
อืม
แต่ก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกพี่ๆที่ไปด้วยกันไม่ได้บอกเขา
ครับ
สิก็ไม่รู้ว่าประวัติบ้านนั้นมีอะไร
เออ
ก็พอไปถึง วันคืนวันที่ยี่สิบเก้า พอไปถึงประมาณ สามโมงเย็นนะคะก็พากันนั่งเล่นนั่งคุยกัน
อือฮึ อืม
จนสีง่วงนอนสองทุ่มสีก็เลยเข้านอนก่อนพี่ๆเขา
ครับ
สีก็นอนข้างๆพี่ๆเขาช่วงนั้นประมาณเที่ยงคืน
อือฮึ
ได้ยิน เที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ครับ
ก็จะได้ยินเสียงพลุ สีก็จะสะดุ้งตื่นมาทุกคนสะดุ้งตื่นหมดแล้วก็วิ่งไปที่หน้าบ้านไปดูพลุอะค่ะ
อืม
ส่วน ประมาณ สามสี่ คนที่นอนอยู่กับสิแถวเสียนะคะที่เหลือเขาก็นอน
อืม
ไปดูพลุกันหมด
มันมีงานอะไรถึงจุดพลุอะครับ
สีก็ตื่นแล้ว งานปีใหม่อะค่ะคือช่วงที่ที่ปีใหม่ที่จะข้ามข้ามปีอะค่ะ
อ๋อ
ช่วงนั้นพอดี
ออกสักข้ามปีไม่ใช่สามเอ็ดหรอ
ยี่สิบเก้าหรือสามสิบเอ็ดเนี่ยค่ะคืนคืนนั้นนะคืนที่เกิดเรื่อง
อืม
น่าจะเป็นสามสิบเอ็ด
ครับ อะฮะ ยังไงต่อครับ
แล้วสิก็นอนหันหน้าหันหน้าไปทางประตูค่ะประตูเขาจะเป็นประตูแบบว่าเปิดขึ้นข้างบนนะคะ
อืม ครับ
ก็นอนหันหน้าไปทางประตู ตอนที่สินอนหันหน้าไปทางประตูกำลังจะเคลิ้มหลับ
อือฮึ
แต่ยังไม่หลับนะคะคือหลับตา
อะฮะ
หูก็ยังได้ยินเสียงผู้อยู่ข้างหลังสิได้ยินเสียงผู้หญิงบอกว่าหาซิหาให้เจอหาให้หน่อยเจอไหม
อืม เออเออ
เจอไหม
เออ
สิก็แว่วๆก็คิดว่าพี่พี่เจ้าของบ้านนะคะมาหาของอะไรอยู่หลังบ้านหรือเปล่า
ครับ อือ ๆ ๆ
แต่ได้ยินใกล้ๆหูมาก
อืม
คือเหมือนอยู่บนหัวเราเพราะว่ากระเป๋าเสียค่ะ
อือฮึ
กระเป๋าสิเขาเรียกกระเป๋าสะพาย
ครับ
เอาไว้บนหัวนอน
อะฮะ
หันคือสิหันหลังให้กับ
อืม
ให้ให้กับให้กับห้องน้ำอะค่ะ
อืม
พอเช้ามาสิก็คุยกับพี่ก็เอากองผ้าป่าไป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 ถวายเขาเรียกสำนักสงฆ์
อือฮึ
ไปถวายสำนักสงฆ์ช่วงประมาณแปดเก้าโมง
ครับ
ก็เดินถ่ายรูปกันไปคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิก็ยังไม่ถามพวกพี่ๆเขา
อืม อืมอืม
พวกพี่ๆเขาก็ไม่ได้บอก
ครับ
จนสิกลับมา
อะฮะ
กลับมาถึงโรงงาน
อืม
สิก็ถามพี่เขาว่าพี่สิถามจริงๆนะบ้านหลังนั้นอะเขามีอะไรไหม
อือฮึ
เขาก็เลยถามสิว่าแกไปเจออะไรมา
อา
สิก็เลยเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เลยถามว่าแกเห็นห้องน้ำไหม
เออ
เห็น
อืม
ตรงนั้นน่ะแกเห็นรอยที่เขาตัดไม้ออกไปไหมเห็นเออพี่เขาตัดไม้ออกไปทำไมสิก็เลยถาม
ตัดไม้ตรงไหน?
อ่ะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังตรงคานห้องน้ำอะค่ะบนห้องน้ำมันจะมีคานอยู่คานหนึ่ง
เออ
เพราะว่าบ้านบ้านสมัยก่อนเขาจะเป็นพื้นไม้ค่ะแล้วมันจะมีคาน
อืม อา ๆ นึกออก ก็จะมีคานบ้านอยู่บนต้น
โดน
อ่า ของบ้านอะนะ
ใช่
อา
ค่ะ
อะฮะ
โดนตัดออกไปเขาก็บอกว่าพี่สาวของเจ้าของบ้านหลังนั้นนะคะผูกคอตายตรงหน้าห้องน้ำ
อืม อืม อ๋อ ครับ
แล้วผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ก็ล้างรูปกันมาค่ะตอนที่ล้างรูปอัลบั้มอ่ะคือไม่เห็นไม่เห็นขออภัยค่ะแต่พอตอนที่เขาเอาเอาเอ่อกล้องเขาถ่ายด้วยกล้องดิจิตอลนะคะ
อา
ถ่ายด้วยกล้องดิจิตอลเอามาให้ดูเอซีเอซีมาดูอะไรนี่
อืม
ได้บอกว่าอะไรพี่พอเขาเปิดรูปขึ้นมาให้ดู
อือฮึ
เป็นเหมือนคนนั่งนั่งห้อยขาค่ะนั่งห้อยขาอยู่นั่งห้อยขาแล้วค้ำมือสองข้างค่ะ
อยู่ตรงไหน?
เหมือนกำลังอยู่บนหลังคาหลังคาหลังคาสงฆ์อะค่ะเขาเรียกสำนักสงฆ์อะค่ะอันนั้นจะเป็นศาลาแต่ไม่ใช่ศาลายกพื้นสูงนะคะศาลาชั้นเดียวธรรมดา
อืม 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 ครับ
นั่งห้อยขาเหมือนแบบ ห้อยขาค่ะ
อืม
แล้วก็เอามือค้ำเป็นลักษณะคนรูปร่างคน
ก็เอามือเท้าบนหลังคา อืม
ค่ะเหมือนเหมือนคนเรานั่งนั่งกับเก้าอี้ค่ะแล้วเอามือค้ำพื้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ค้ำสองข้างเหมือนเขาแกว่งขาไปมาประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม อะฮะ อืม
แต่อันนั้นมันไม่ใช่เป็นเงาไปนะเป็นเหมือนแสงแสงเหลืองเหลืองอะค่ะ
อือฮึ
เป็นรูปร่างคนให้เห็นเลย
ครับ
สีก็เลยสีก็เลยบอกสีก็เลยนึกในใจอธิษฐานบอกเขาว่าอะไรที่สีทำไปผิดไป
สิ สิครับ คุณสิ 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 อ้าว สายหลุด สายหลุด คุณผู้ฟัง โอ้ ตกใจเลย นะ กำลัง กำลังมาถึงตรงสุดท้าย ไคลแม็กซ์ของมันเลย นะฮะ กำลัง กำลังนี่อยู่แล้วว่าก็คือคุณสิก็ ก็ไปทอดผ้าป่าคุณผู้ฟังนะ ก็ช่วง ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละ ก็ไปทอดผ้าป่าก็แวะทำบุญไปเรื่อยก็บูชาลักยมมา แล้วไปถึงบ้านเจ้าภาพก็ ก็เขาก็จัดที่ให้นอนข้างล่างอะเนาะ แล้วเราก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ แล้วก็ได้ยินเสียง แล้วเหมือนกับคนพูดว่าหาเจอสิ หาเจอสิ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ถามนะฮะ แล้วสุดท้ายมารู้ว่าไอ้บ้านหลังที่เขาไปพักเนี่ยนะฮะ พี่สาวเจ้าของบ้านเนี่ยผูกคอตาย แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ฟังนะก็คือสำนักสงฆ์ที่ ที่ไป ไปทอดกฐินเนี่ยนะฮะ ก็มีการถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอ พอมาดูรูปในกล้องเนี่ยเห็นลักษณะเหมือนกับเป็น เป็นเงาคนนะฮะ นะฮะ นั่งอยู่บนหลังคานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา เราจะมาลองนะสรุปบทสุดท้ายของมันดูครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่สิไปเจอ ไปเจอมาเนี่ยนะฮะ มันคืออะไรกันแน่นะฮะ อ่ะ ระหว่างที่ ที่รอสายอยู่นะฮะ คุณกำพร้าผีน้อย สมัครสมาชิกเข้ามา เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อให้นะ นะ ใส่มาทั้ง ไม่ต้องใส่มาหมดขนาดนี้ก็ได้นะ ใส่มาบ้านเลขที่ครบหมดเลยนะฮะ ไงเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ให้ ใส่ชื่อให้นะครับ อยู่แถวย่านบางเสาธงนะครับ นะฮะ อืม แป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ขึ้น โอเคนะฮะ มาเรียบร้อยครับ อ่ะ คุณสิต่อสุดท้ายสั้นๆนะ คุณสิครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมัน สายหลุด
ค่ะ สายหลุดไปค่ะ
อ๋อ โอเค
น่าจะไม่มีสัญญาณ
อ่ะฮะ อยู่ อ่ะ มาว่ากันต่อฮะ คือ ไง พอเห็นรูปแล้วก็ตัวเองก็พนมมือบอกว่าถ้าไปทำอะไรให้ล่วงเกินไป ก็ขอให้ยกโทษอย่าถือโกรธกันยังไงฮะ มันคืออะไรยังไงครับ
คือที่บ้านที่พี่ พี่เขาถามว่าแกไปบูชาอะไรมาหรือเปล่า แกเอาอะไรเข้าบ้านเขาหรือเปล่า
อ๋อ อ
สีก็เลยบอกว่าตอนแรกก็นึกไม่ออก
ืม
แต่พอนึกไปนึกมา
ครับ
เออ เรามีรักยมอยู่นี่หว่า เราบูชาเขามา แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่านั่นแหละ
อืม
แกไม่บอกเขาก่อนที่แกจะเข้าบ้านเขาไป
อืม ก็เลยคิดว่าวิญญาณไม่จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ดีรวมไปถึงพี่สาวที่เขาอาจเสียชีวิตอยู่ในนั้น ก็อาจจะไม่ชอบสิ่งของที่
ค่ะ
ที่ตามเรามา ที่เราพกติดตัวมาด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะไปก่อความไม่สบายใจให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ภายในบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้น
แล้วแล้วแล้วที่เราเจอที่สำนักสงฆ์ล่ะครับ เราคิดว่าเป็นอะไรอะครับคุณศิ
น่าจะเป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบบรรพบุรุษหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อาจจะเป็นวิญญาณเจ้าที่เจ้า
ประมาณนี้แต่เป็นรูปประมาณนั้นนะคะแต่เพราะว่ารูปเห็นชัดมากเป็นรูปร่างคนนั่งห้อยขาอยู่
อืม เหรอรูปยังมีอยู่ไหมครับ?
ค่ะตอนนี้รูปกล้องพี่เขาตอนนี้ศิลาออกจากงานแล้วค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าพี่เขายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ก็ไม่รู้ว่ามี แต่ล้างฟิล์ม แต่ล้างออกมาเนี่ยก็ไม่เห็นใช่ไหมว่ามีอะไรอยู่ในนั้น
ค่ะล้างออกมาก็ไม่เห็นแต่ว่าในกล้องอ่ะจะเห็นชัดมาก
อืม อืม นะฮะ
เป็นเหมือนแสงแดดอะค่ะ
ก็อาจ
เป็นเหมือนแสงแดดส่องเข้าไป
อืม
ในในในหลังในส่องเข้าไปปะทะกับหลังคาพอดี
อืม นะฮะ อะ นะ เราก็อาจจะ เราก็ไม่เห็นรูปอะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่อยู่บนหลังคานั้นจะใช่อย่างที่ศิคิดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
นี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่ง
ค่ะ
อ่า แล้วรักยมที่บูชามาทุกวันนี้ยังเก็บไว้อยู่ไหมครับ?
ติดมอบให้วัดไปแล้วค่ะ
อ๋อ มอบให้วัดไปแล้วเนาะ โอเค
ค่ะ
ได้ นี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่งนะ คุณศิตื่นเต้นเหรอครับ?
ค่ะตื่นเต้นมากครั้งแรกที่ได้เล่าเรื่อง
เหรอครับ ดูเสียงสั่น ๆ นะ โอเค ได้ได้ครับผม
ค่ะ
นะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าโอกาสต่อไปมีประสบการณ์อะไรอีกเนี่ย
ค่ะ
ก็โทรมาฝากเรื่องกันได้นะครับ
ค่ะ
ได้เลยนะ คุณศิวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ